สาม สายพันธุ์สุนัขพันธุ์ใหญ่ที่สามารถเฝ้าบ้านได้ดี หนึ่ง อเมริกันบูลด็อก แตกต่างจากบูลด็อกพันธุ์อื่นครับ อเมริกันบูลด็อกมีร่างกายแข็งแรง และมีความกระฉับกระเฉง พวกมันขึ้นชื่อเรื่องความกล้าหาญ ความซื่อสัตย์ต่อเจ้าของมาก แม้จะมีรูปลักษณ์ที่ดูน่าเกรงขาม แต่เขานั้นก็เป็นสุนัขที่อ่อนโยนกับเด็กในบ้าน อเมริกันบูลด็อกเป็นนักปกป้องตัวจริงที่จะไม่ลังเลการเผชิญหน้ากับภัยคุกคาม แต่อย่างไรก็ตามต้องได้รับการฝึกฝนที่ถูกต้องครับ สม่ำเสมอตั้งแต่ยังเล็กเพื่อควบคุมพฤติกรรม สอง เกรทเดน หลายคนอาจมองว่าเกรทเดนนั้นเป็นยักษ์ใหญ่ใจดี เพราะรูปร่างที่ใหญ่โตแต่มีนิสัยที่อ่อนโยน อย่างไรก็ตามด้วยขนาดตัวที่ใหญ่โตและก็เสียงเห่าที่ก้องกังวานทำให้มันเป็นผู้พิทักษ์ที่น่าเกรงขามได้อย่างไม่น่าเชื่อ เกรทเดนจะคอยเฝ้าระวังคนแปลกหน้าอย่างเงียบๆครับ และจะแสดงออกเมื่อรู้สึกว่ามีภัยคุกคามเกิดขึ้น ซึ่งทำให้เป็นสุนัขเฝ้าบ้านได้ดีเยี่ยมครับ สาม เกรทไพเรนีส สุนัขพันธุ์นี้เดิมทีถูกเลี้ยงไว้ปกป้องฝูงแกะจากนักล่าครับ เกรทไพเรนีสจึงมีสัญชาตญาณในการเฝ้าระวังสูงมาก พวกมันเป็นสุนัขที่มีความอดทนและก็ระมัดระวังรอบตัวตลอดเวลา พวกมันอาจจะดูนิ่งและก็ไม่กระตือรือร้นเท่าไหร่ แต่นั่นก็คือวิธีการเฝ้าสังเกตการณ์อย่างรอบคอบของมันครับ เกรทไพเรนีสมีความภักดี และก็มีความเป็นมิตรกับสมาชิกในครอบครัว แต่จะไม่แสดงความเป็นมิตรกับคนแปลกหน้าอย่างชัดเจนครับ การเลือกสุนัขทุกสายพันธุ์ สิ่งสำคัญคือความเข้าใจลักษณะนิสัยและก็ความต้องการของพวกมัน เพื่อให้สุนัขได้เติบโตมาเป็นเพื่อนที่ดี และเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวอย่างแท้จริงครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe ให้ด้วย